ดูที่จุดตรงกลางเป็นเวลา 10 วินาที 3 2 1 ตอนนี้รีบมองเพดานแล้วกระพริบ 2-3 ครั้ง สี่เหลี่ยมสีสีย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ลายสี่เหลี่ยมสวยจริงๆ แต่ลองดูอีกครั้ง แล้วคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้ววงกลมเหล่านั้นลอยอยู่บนพื้นหลังลายทาง จ้องที่จุดตรงกลางเป็นเวลา 10 วินาที และดูว่าเกิดอะไรขึ้น ว้าว วงกลมสีเปลี่ยนที่กัน อันที่จริงตอนนี้ทั้งคู่เป็นสีเทา และสมองของคุณทำให้คุณเห็นสีที่ไม่มีอยู่จริง ภาพลวงตานี้ทำให้โทรศัพท์ของคุณโตขึ้นได้ จ้องสิ เวทมนต์กำลังเกิดขึ้น จ้องต่อไป ตอนนี้รีบดูที่ด้านหลังของโทรศัพท์ของคุณ โลโก้กำลังเคลื่อนไหวอยู่ คุณเห็นสีกี่สีในภาพนี้ ถ้าคุณตอบว่า 3 คุณคิดผิดไปหน่อย ภาพนี้มีแค่2สี สีดำและสีขาว เส้นตารางสร้างภาพลวงตาของสีเทาเมื่อเส้นตัดกัน แล้วอันนี้ล่ะ มีเพียง3สีเท่านั้น แดง น้ำเงิน และเหลือง สี่เหลี่ยมด้านในดูเหมือนจะแตกต่างกันเนื่องจากตารางและพื้นหลัง ตารางนี้ไม่ตรง แต่ตอนนี้คุณก็แก้ไขได้ จ้องไปที่กึ่งกลางของตารางเป็นเวลา 15 วินาที และดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น บอกแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างดูเป็นระเบียบ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสมองของคุณชอบที่จะเห็นรูปแบบปกติมากกว่า มันกระจายจากจุดศูนย์กลางไปยังขอบของตาราง ภาพนี้อยู่นิ่งไม่ขยับเขยื้อน ลองมองแค่ส่วนเดียวสิ ใช่ มันไม่เคลื่อนไหวแล้ว นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของภาพลวงตาเคลื่อนไหว สมองของคุณช้าเล็กน้อย เมื่อประมวลผลพื้นที่ที่มีความเข้มของแสงต่างกัน และทำให้คุณคิดว่าภาพนั้นเคลื่อนไหวได้ คุณบอกได้ไหมว่าอันนี้กำลังเคลื่อนที่หรืออยู่นิ่ง ฉันให้เวลาคุณ 10 วินาทีในการพิจารณา อยู่นิ่งอีกแล้ว สีที่ตัดกันสร้างภาพลวงตาของการเคลื่อนไหว คุณเห็นสัตว์ในนี้กี่ตัว มี 8 ตัวซ่อนอยู่ในนี้ ถ้าคุณเห็น 5 ตัวขึ้นไป แสดงว่าคุณมีตาของนกอินทรี คุณบอกได้ไหมว่าเส้นสีเหลือง2เส้นนี้เส้นไหนยาวกว่ากัน มันดูชัดเจนว่าคำตอบคือเส้นที่อยู่ด้านบน แต่ที่จริงแล้วมันมีความยาวเท่ากัน สมองของคุณฟุ้งซ่านเพราะองค์ประกอบอื่นๆในภาพ เช่น เส้นพื้นหลังทำให้คุณเห็นภาพนี้เพี้ยนไป แล้ว2เส้นนี้ล่ะ เส้นไหนยาวกว่ากัน อีกครั้งนะ พวกมันยาวเท่ากัน เพราะตำแหน่งของวงกลมทำให้เส้นบนดูยาวกว่าสำหรับคุณ มีสีกี่สีที่เขียนอยู่ในภาพนี้ ถ้าคุณได้7สี ทำได้ดีมาก ไม่มีอะไรทำให้คุณวอกแวกได้ Can you find the mistake here?
ลำดับตัวเลขนะถูกแล้ว แต่คุณไม่จำเป็นต้องใส่เดอะเพิ่มอีก ไปลงทะเลกันเถอะ ค้นหาความแตกต่าง 3 จุดใน 2 ภาพนี้ภายใน 10 วินาที เก่งมาก อันนี้ด้วย คุณหาเจอทั้งหมดหรือเปล่า สองภาพนี้มีความแตกต่างกันในรายละเอียด 3 จุด คุณบอกได้ไหม เยี่ยมมาก โอ้วมันดูน่าอร่อยนะ อีกครั้งนะ มีความแตกต่าง 3 จุดในภาพ หวังว่าคุณจะหาเจอทั้งหมดนะ สองภาพนี้มีความแตกต่างกันในรายละเอียด 5 จุด ลองหาให้เจอภายใน 10 วินาที ทำได้ดีมาก คุณหาความแตกต่าง 5 จุดใน 2 ภาพนี้ได้หรือเปล่า ซ่อนอะไรจากคุณไม่ได้จริงๆ ช่วยลูกแมวค้นหาของ 8 ชิ้นที่ซ่อนอยู่หน่อยสิ เมียว ขอบคุณนะ หมาตัวนี้ทำมาจากของเล็กๆมากมาย คุณมองเห็นของ 13 อย่างไหม น่าทึ่งมาก เกษตรกรจะยุ่งมากในฤดูใบไม้ร่วง ทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้น ค้นหาวัตถุที่ซ่อนอยู่ที่พวกเขาต้องใช้ 20 ชิ้นกัน ว้าว คุณเป็นนักสืบได้เลยนะ คุณหาวัตถุ 20 ชิ้นในภาพนี้ได้หรือเปล่า กดหยุดคลิปชั่วคราวได้ถ้าต้องการเวลามากกว่านี้ เก่งมาก ครั้งนี้คุณจะต้องค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่แค่ 12 อย่าง แต่มันยากกว่าเพราะจุดพวกนั้น คุณทำได้ ไปต่อกันเลย สิ่งที่คุณเห็นในภาพลวงตาเหล่านี้บอกบุคลิกภาพของคุณได้มากมาย สำหรับคุณภาพนี้คืออะไร คนที่มองเห็นภูเขาปกคลุมไปด้วยหิมะได้อย่างชัดเจน ส่วนใหญ่จะมีทัศนคติที่สมเหตุสมผลและมองชีวิตตามความเป็นจริง คุณมองสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น ชอบวางแผนทุกอย่างและก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ถ้าคุณเห็นม้าก่อน คุณชอบที่จะนำหน้าทุกคนและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ คุณค่อนข้างจะใจร้อนและเบื่องานที่ต้องใช้ความใส่ใจจดจ่อ ตอนนี้อะไรดึงดูดสายตาของคุณ หากเป็นลำห้วยที่เงียบสงบในป่า คุณมักมองเห็นภาพรวมเสมอ คุณสงบสติอารมณ์ได้แม้ว่าคนรอบข้างจะสติแตก คุณมักจะรู้วิธีเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมจากตัวเลือกมากมายอย่างรวดเร็ว หากคุณเห็นหน้าบูดบึ้ง คุณมักจะคิดมากเกินไปและเห็นข้อเสียในทุกสถานการณ์และข้อเสนอ ถึงคุณจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับใครง่ายๆ แต่เมื่อได้เป็นเพื่อนแล้วก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ได้เวลาสำหรับภาพลวงตาภาพต่อไปแล้ว คนที่เห็นใบหน้าในภาพนี้ คุณมีจิตใจที่สดใสและชอบทำตัวยุ่ง คุณเก่งในการแก้ไขปัญหาต่างๆ และคุณมักนึกไอเดียเจ๋งๆออก คนที่เห็นสาวสวยในชุดเดรสในภาพนี้ คุณมีความเป็นศิลปินอย่างเต็มที่ คุณได้แรงบันดาลใจจากแทบทุกอย่างและทุกหนแห่ง คุณเขียน วาดภาพ ร้องเพลง หรือสร้างสรรค์ดนตรี และมันก็ทำให้คุณมีความสุข อันนี้ค่อนข้างธรรมดาหรือเปล่านะ หากคุณเห็นนกฮูกกำลังร่อนลง แสดงว่าคุณทำงานเป็นทีมได้ดีและทำงานด้วยง่าย คุณไม่รังเกียจที่จะแชร์เครดิตสำหรับสิ่งที่คุณได้ทำกับคนอื่น บางครั้งคุณก็กลัวเกินว่าจะพูดออกมา จำไว้ว่าไอเดียของคุณนั้นมีค่า หากคุณมองเห็นผู้หญิงอยู่ไกลๆ คุณมีทักษะในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม คุณรู้สึกสบายใจแม้อยู่ต่อหน้าผู้คน และชอบที่จะแชร์ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของคุณบนโซเชียลมีเดีย แล้วรูปนี้ล่ะ หากเป็นน้ำตกสำหรับคุณ คุณชอบที่จะเดินทางและสำรวจสถานที่ใหม่ๆ คุณไม่กลัวอะไรเลยนอกจากความเบื่อหน่าย คุณตอบรับการผจญภัยและสถานที่ใหม่ๆเสมอ หากคุณเห็นคู่รักหนุ่มสาวในภาพนี้ คุณเป็นคนโรแมนติกอย่างแท้จริง คุณเชื่อว่าความรักชนะเสมอ แม้ว่าใครบางคนจะใจร้ายกับคุณ คุณก็ให้อภัยพวกเขาได้อย่างง่ายดาย และพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงทำ คุณคิดยังไงกับภาพนี้ ถ้าเห็นคนที่ยืนอยู่คนเดียวบนก้อนหิน แสดงว่าคุณเป็นคนเก็บตัวเป็นส่วนใหญ่ คุณต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อจัดระเบียบความคิดของคุณและชาร์จพลังให้ตัวเอง คุณไม่มีเพื่อนมากมาย แต่คุณก็ซื่อสัตย์ต่อพวกเขา หากเป็นใบหน้าของผู้หญิง คุณมักจะอยู่ในโลกแห่งความฝัน คุณพยายามปรับปรุงชีวิตอยู่เสมอ และบางครั้งก็ลืมมองสิ่งดีๆในชีวิตประจำวันไป ลองคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดดูบ้างนะ รูปนี้ดูเป็นอะไรสำหรับคุณ หากเป็นลวดลายของต้นไม้ คุณไม่กลัวที่จะพูดความจริง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คุณมีประเด็นในทุกเรื่องเสมอ แล้วก็ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจ บางครั้งการขอคำแนะนำจากผู้อื่นและทำตามบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก หากคุณเห็นผู้หญิงหันหลังให้คุณ แสดงว่าคุณกลัวที่จะทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น คุณพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกวิถีทาง และบางครั้งก็เห็นด้วยกับคนอื่น แค่เพื่อให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น คุณเห็นสัตว์อะไรเป็นตัวแรกในรูปแปลกๆรูปนี้ ถ้ายีราฟเป็นสัตว์ตัวแรกที่คุณเห็น แสดงว่าคุณเป็นคนตลก ชักจูงคนเก่งและมีเสน่ห์ เหมือนฉันไง คุณมีความเป็นธรรมชาติและเต็มไปด้วยพลัง นั่นเป็นเหตุผลที่คุณมีเพื่อนมากมาย คุณโน้มน้าวใจใครก็ได้ ใช้ความสามารถนี้อย่างระมัดระวังล่ะ หากคุณเห็นแมวก่อน คุณก็ไม่ชอบพูดมากและชอบมองอยู่ห่างๆ แล้วก็วิเคราะห์สิ่งที่คุณเห็น คุณเป็นอิสระและพึ่งพาตัวเองได้ เพราะงั้นคุณจึงสร้างกฎเกณฑ์ของคุณเองและทำตามนั้น ถ้าคุณเห็นเป็ดก่อน แสดงว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี 100% คุณสนุกกับทุกช่วงเวลาและมองชีวิตในแง่ดีอยู่เสมอ คุณสนุกกับการสำรวจสถานที่ใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และความอยากรู้อยากเห็นของคุณเนี่ยไม่มีขีดจำกัด ถ้าช้างดึงดูดความสนใจของคุณก่อน แสดงว่าคุณซื่อสัตย์และจริงใจ คุณใส่ใจทุกสิ่งและทุกคนรอบตัวอย่างสุดซึ้ง ครอบครัวและเพื่อนๆ รู้ว่าพวกเขาขอความช่วยเหลือจากคุณได้ตลอดเวลา และคุณจะแก้ปัญหาได้ทุกปัญหา หากคุณสังเกตเห็นเจ้าหมีก่อน คุณเป็นคนมีเหตุผลและอนุรักษ์นิยม คุณมีค่านิยมของตัวเองและชอบที่จะดำเนินชีวิตตามกฎเกณฑ์ คุณเป็นคนช่างคิด ช่างสังเกต และอยากให้เกิดความสามัคคี คนที่ให้ความสนใจกระต่ายก่อน คุณเต็มไปด้วยพลัง และกระจายความร่าเริงได้อย่างไม่มีใครเหมือน คุณมีอารมณ์ขันและจินตนาการบรรเจิด คุณชอบที่จะแชร์ความสุขนั้นกับคนอื่นๆ และสร้างสีสันในงานปาร์ตี้ได้สบายๆ ถ้าสิงโตเป็นสัตว์ตัวแรกที่คุณเห็น คุณเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ คุณชอบตั้งเป้าหมายแล้วก็บรรลุเป้าหมายไม่ว่าจะยากแค่ไหน ผู้คนยินดีทำตามคุณ เพราะคุณเนี่ยมั่นใจ 100% เสมอในความสำเร็จของตัวเอง และถ้าคุณเห็นปลาหมึก คุณต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตาแล้วล่ะ เพราะในรูปเนี่ยไม่มีปลาหมึก ได้เวลาวัดสายตาแล้ว เฮ้ย แค่หยอกเล่นน่ะ